สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยมาไกด์ไลน์ดวงชะตาพยากรณ์ดวงชะตา ของชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมนี่นะครับสำหรับชาวราศีกุม คือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับซึ่ง ในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่สาม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนูวันที่สี่ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพิจิกดาวพุธย้ายเข้าราศีธนู วันที่สิบหกดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีธนูวันที่ยี่สิบห้าดาวเกตุย้ายเข้าราศีพฤษภและวันที่ยี่สิบหก ดาวพุธย้ายเข้าราศีมังกรซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวอังคารและก็ดาวเสาร์ส่วนดาวที่โทษเป็นนิจเจ้าเดิมเจ้าเก่าก็คือดาวราหู ดาวที่มีลีลาการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้จะส่งผลต่อชาวราศีกุมยังไงนั้นเรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนะครับซึ่งก็เป็นดวงในด้านของการเงิน ของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรสถิตกุมลัคนาและได้ตำแหน่งดวงเรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ นะครับดวงอุดมเกณฑ์ย่อมส่งผลให้การเงินและโชคลาภมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งมีความบริบูรณ์ในเรื่องของรายได้นะครับยิ่งทุ่มเทกับการงานเท่าไหร่มีความขยันอดทนท่านก็จะได้รับผลตอบแทนมากยิ่งขึ้น ได้เงินไม่ขาดมือได้เงินไม่ขาดสายเนี่ยนะครับหรือบางคนบางท่านนะ อาจจะได้มากกว่านั้น อาจจะได้มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือได้มากกว่าที่ท่านคิดเอาไว้อาจจะมีค่า โอ ที มีโบนัสมีค่าคอมมิชชั่นมีงานพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับส่วนคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัว ทำมาค้าขายนะครับก็จะมีลูกค้ามีผู้รับบริการเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้น มีโชคมีลาภในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับและในเดือนนี้ชาวราศีกุมนะครับก็มีโอกาสนะชาวราศีกุมมีโอกาสได้บ้าน ได้รถ มีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับโดยรวมนะครับดวงการเงินและโชคลาภส่งท้ายปีของชาวราศีกุมนี่นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเป็นจังหวะ ที่จะทำอะไรก็ดีไปหมดธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภส่งท้ายปีของชาวราศีกุมก็จะประมาณนี้ในด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองนะครับเป็นดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีกุม ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคารสถิตเป็นเกษตราธิบดี และในเรือนการงานเนี่ยนะครับมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกุมลัคนา นะครับร่วมด้วย ตรงนี้นอกจาก นั้นยังมีดาวพฤหัสบดี นะครับสถิตกุมลัคนาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ นะครับดาวพฤหัสบดีนะครับสถิตกุมลัคนาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ดังคำพรที่ว่าณระสุริยะเรื่องรังสี โสละชีวมีถูกต้องสามองค์ทรงโสภีกุมลัคนาเฮชาติใดได้ดังพ้องยศนั้นนาพัน ดังคำกรนี้ย่อมส่งผลให้ชาวราศีกุมนี่นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน คนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชนต่างๆนี้นะครับย่อมได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความสำคัญได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับมีคนยอมรับยกย่องนับถือในการทำงาน คนที่ประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวทำมาค้าขายนะครับก็ต้องบอกเลยว่าซื้อง่ายขายคล่อง มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดมือนะครับลูกค้าผู้รับบริการเข้ามาไม่ขาดสาย จะคิดจะทำอะไรในโครงการโปรเจกต์ต่างๆก็มักประสบความสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะครับโดยรวมถือว่าการงานส่งท้ายปี ของชาวราศีกุมถือว่าปังมากๆนะครับปังมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องการเงินก็ดีมากการงานก็ดีมากนะครับส่วนในด้านสุดท้าย ท้ายสุดเป็นดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีกุมนี่นะครับดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตานีในช่วงวันที่สิบห้าธันวาคมโคจรสถิตในภพกัมมะ คือปัตตานีไปกัมมะนี่นะครับย่อมส่งผลให้คนที่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้ว คู่ครองคนรักมีความขยันมีความเพียรพยายามมุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวในการสร้างครอบครัวให้มีหลักมีฐานมีความมั่นคงขึ้น มีโอกาสที่ชาวราศีกุมนี่นะครับจะได้ทำงานร่วมกับคู่ครองกับคนรัก มีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับส่วนคนโสด คนโสดก็มีจังหวะมีโอกาสที่จะได้พบเจอรักใหม่ๆโดยเฉพาะความรักครั้งนี้นะครับอาจจะได้มาจากการทำงานร่วมกัน หรือจากการติดต่อประสานงาน นะครับหรือบางคนบางท่าน นะครับ อาจมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานมากมีงานเข้ามามากจนไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะครับมากนักนะบางคนบางท่านนะ คือมุ่งมั่นอยู่ในการทำงานเพราะว่ามีงานเข้ามามาก นะครับอาจจะละเลย หรือ ปล่อยในเรื่องของความรักไปก่อนส่วนหลังจากวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนปัตตานีหรือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพราพะตรงนี้จะส่งผลให้เพศตรงข้ามเข้ามาเอาอกเอาใจ นะครับจะมีเพศตรงข้ามนะเข้ามาเอาอกเอาใจ ให้ของขวัญให้ของรางวัลหรือนำเข้าของเครื่องใช้เสื้อผ้าอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเงินทอง มาให้กับท่าน ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับอย่างต่อเนื่องสำหรับคนโสดตลอดทั้งเดือน ส่วนคนมีคู่ มีครอบครัวแล้วหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นนี่นะครับก็ให้ผลตอบแทนไปในทางที่ดี มีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับคู่ครองก็ต้องบอกเลยว่าคนรักของท่านเนี่ยนะครับเปย์หนักมากในช่วงนี้นะครับ อันนี้คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงเรื่องการเงินและโชคลาภการงานความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ที่ดีมากๆส่งท้ายปีได้ปังมากนะครับสำหรับชาวราศีกุม ซึ่ง นะครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวงชะตาโดยภาพรวมนะครับย้ำว่าโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาบุญที่ทำกรรมที่ก่อส่งผลหนุนนำ ให้ชีวิตของท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ